สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรภาสุขสุราบนะคะ ค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหัวข้อ Overview การ Collaborative Designer for SolidWorks หรือการทำงานร่วมกันของนักออกแบบ SolidWorks บนตัว 3DEXPERIENCE Platform นั่นเองค่ะ โดยในส่วนของหัวข้อในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงปัญหาที่พบ หากเราไม่ได้ใช้ตัว 3DEXPERIENCE Platform การใช้โซลูชันในการแก้ปัญหา โดยโซลูชันที่ทาง New System เราให้บริการนั้นนะคะ ก็มีอยู่หลากหลายขึ้นอยู่กับการใช้งานของทางลูกค้าค่ะ ยกตัวอย่างเช่น 3DEXPERIENCE Platform CATIA V5 โดยโซลูชันที่ทางเราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ซึ่งก็คือตัว 3DEXPERIENCE Platform นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มทางธุรกิจรูปแบบใหม่ที่พร้อมให้บริการในทุกๆด้าน ซึ่งได้รวบรวมแอปพลิเคชันที่สำคัญในการทำงานไว้มากมายค่ะ ตั้งแต่การร่างไอเดีย ไปจนถึงการจำลองการใช้งานก่อนผลิตจริงนั่นเองค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกกระบวนการทำงานในแพลตฟอร์มเดียว ซึ่งตัว 3DEXPERIENCE Platform นะคะ จะใช้สัญลักษณ์ไอคอนในรูปแบบ compass หรือเข็มทิศ โดยรูปร่างของตัว compass จะแบ่งการใช้งานออกเป็น 4 ด้านค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ชื่อว่า Social and Collaborative App ค่ะ จะมีแอปพลิเคชันที่ช่วยในการจัดการเอกสาร การทำงาน รวมไปถึงการทำโปรเจกต์ร่วมกันค่ะ ในส่วนของทางด้านขวานะคะ มีชื่อว่า Information Intelligence App ค่ะ จะมีแอปพลิเคชันที่ใช้ในการแสดงผลงานผ่านทางหน้าแดชบอร์ด และการ search หาข้อมูล รวมไปถึงเครื่องมือต่างๆ อย่างเช่นเครื่องคิดเลขเป็นต้นค่ะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ มีชื่อว่า Simulation App จะมีแอปพลิเคชันที่ให้การเข้าถึงในด้านการจำลองการทำงานเสมือนจริงบนคอมพิวเตอร์ เพื่อดูประสิทธิภาพของชิ้นงานก่อนผลิตจริงนั่นเองค่ะ ในส่วนของทางด้านซ้ายนะคะ มีชื่อว่าตัว 3D Modeling App ค่ะ มีแอปพลิเคชันที่ให้การเข้าถึงในการออกแบบผลิตภัณฑ์ และกระบวนการผลิตค่ะ ในส่วนของ Challenge นะคะ เราจะมาพูดถึงปัญหาที่เราอาจจะพบเจอได้หากไม่ได้ใช้ตัว 3DEXPERIENCE Platform ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การมีข้อจำกัดในการเข้าถึงชิ้นงาน เนื่องจากข้อมูลต่างๆ ไม่มีการเชื่อมต่อกัน เพราะถูกจัดเก็บอยู่ในคนละที่กันค่ะทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการทำงานได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของทาง Solution 3DEXPERIENCE Platform นะคะ นอกจากจะสามารถ Connect เข้ากับตัว SolidWorks ได้แล้ว ก็ยังสามารถ Connect เข้ากับ Solution อื่นๆ ได้อีกมากมายค่ะ ยกตัวอย่างเช่น CATIA V5 AutoCAD และ NX เป็นต้นนั่นเองค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงการใช้งานของ SolidWorks ที่เชื่อมต่ออยู่บน 3DEXPERIENCE Platform นั่นเองค่ะ ในส่วนของทาง Solution นะคะ เราจะมาพูดถึงประโยชน์หลักๆ 5 ข้อของการเชื่อมต่อตัว SolidWorks บน 3DEXPERIENCE Platform ค่ะ ประโยชน์ด้านแรกนะคะ คือการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ในการเชื่อมต่อตัว SolidWorks กับตัว 3DEXPERIENCE Platform นะคะ ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้จากทุกที่และทุกอุปกรณ์ค่ะ อีกทั้งเรายังสามารถส่งไฟล์งานให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในระบบ และผู้ที่ใช้งานนะคะ ก็สามารถเปิดดูรีวิวงานเบื้องต้นได้ค่ะ อย่างเช่นการตัด section หรือการวัดขนาดของชิ้นงานนั่นเองค่ะ ประโยชน์ถัดมานะคะ การเพิ่มความสามารถในการผลิต โดยจากรูปนะคะ จะเป็นการทำงานร่วมกันของ SolidWorks ที่เชื่อมต่อกับตัว 3DEXPERIENCE Platform ค่ะ โดยไม่ต้องออกจากหน้าต่างโปรแกรม SolidWorks Data ทุกอย่างจะถูกจัดเก็บอยู่ในระบบเดียวกัน ซึ่งง่ายต่อการค้นหาและนำไปพัฒนาชิ้นงานต่อค่ะ ประโยชน์ถัดมานะคะ การหลีกเลี่ยงการทำงานซ้ำและความล่าช้าค่ะ โดยการใช้งานบน 3DEXPERIENCE Platform นะคะ เราจะสามารถกำหนดสถานะของงานผ่านทาง Lifecycle Management และในส่วนของการดีไซน์ชิ้นงานนะคะ เราก็จะสามารถกำหนดเป็นสถานะ In Work ได้ค่ะ และเมื่ออยู่ในขั้นตอนการรอ Approve นะคะ เราก็จะสามารถกำหนดเป็นสถานะ Frozen ซึ่งเป็นการแช่แข็งข้อมูล ไม่ให้มีการแก้ไขนั่นเองค่ะ และหากเมื่อได้รับการ Approve แล้ว สถานะจะเปลี่ยนเป็น Release เพื่อพร้อมส่งต่อให้กระบวนการถัดไปค่ะ ประโยชน์ถัดมานะคะ การย่นเวลาในการทำงาน โดยในการทำงานร่วมกันบน 3DEXPERIENCE Platform นะคะ เราสามารถตรวจสอบงานแบบ 3D ได้ โดยไม่ต้องไปเปิดดูงานบนโปรแกรม SolidWorks ค่ะ อีกทั้งเรายังสามารถใส่คอมเมนต์ หรือ mark จุดที่ต้องการแก้ไขภายในชิ้นงานได้อีกด้วยค่ะ และเรายังสามารถส่งไฟล์งานให้ผู้ใช้งานที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในระบบได้ จึงช่วยย่นเวลาในการทำงานในส่วนนี้ได้นั่นเองค่ะ และประโยชน์ถัดมานะคะ คือการทำงานได้อย่างรวดเร็วค่ะ โดยการเชื่อมต่อตัว SolidWorks บน 3DEXPERIENCE Platform นะคะ จะสามารถลดขั้นตอนในการทำงานได้ค่ะ อย่างเช่นเมื่อเราต้องการแก้ไข part ใด part หนึ่งของชิ้นงานนะคะ เราจะสามารถส่งไฟล์งานนั้นให้ผู้ที่ทำงานร่วมกันในระบบ ดูรีวิวหรือว่า Approve ชิ้นงานได้ค่ะทำให้เราสามารถส่ง Production ได้ทันที และส่งผลให้กระบวนการทำงาน มีความราบรื่นและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นสรุปถึงประโยชน์หลักๆ ของการ Collaborative Design for SolidWorks หรือการทำงานร่วมกันของ SolidWorks บน 3DEXPERIENCE Platform นั่นเองค่ะ และในส่วนถัดมานะคะ จะเป็นวิดีโอแสดงการใช้งานเบื้องต้นของการเชื่อมต่อ SolidWorks บน 3DEXPERIENCE Platform นั่นเองค่ะ โดยในส่วนนี้นะคะ ตัว 3DEXPERIENCE Platform จะมีระบบการแจ้งเตือนงานของ SOLIDWORKS ที่เราได้รับมอบหมายค่ะ โดยเราสามารถเปิดดู Preview งานภายในหน้าเดียวกันได้ โดยที่ไม่ต้องสลับหน้าต่างการใช้งานค่ะ และในส่วนถัดมานะคะ เรายังสามารถเข้าถึงไฟล์งาน 3D เพื่อแก้ไขรายละเอียดของชิ้นงาน และบันทึกเป็น Revision ใหม่ได้ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถเพิ่มคำอธิบายลงใน Revision ใหม่ได้อีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เรายังสามารถเข้าถึงไฟล์งาน Drawing เดิมที่มีอยู่ได้ค่ะ และเรายังสามารถอัปเดต Drawing เดิมให้ตรงกับ Revision ล่าสุดได้ค่ะ โดยในกรอบด้านล่างนี้นะคะ จะแสดงข้อมูลรายละเอียดของงานค่ะ อย่างเช่น Revision ของงานที่ได้ถูกอัปเดต และสถานะของงานเป็นต้นค่ะ และเมื่อได้ทำการอัปเดตเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็บันทึกไฟล์งานที่แก้ไขพร้อมใส่คำอธิบายเพิ่มเติมได้ค่ะ โดยนอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถค้นหาข้อมูลที่อยู่ในระบบ เพียง search แค่ keyword ค่ะ และเรายังมีเครื่องมือ 6W Tag ที่ช่วยกรองในการค้นหา ในกรณีที่มีชื่อเหมือนกันจำนวนมาก ทำให้สามารถเปิดไฟล์ที่ต้องการได้อย่างรวดเร็วและง่ายขึ้นค่ะ โดยเราสามารถนำชิ้นงานในส่วนที่เปิดขึ้นมา ไปประกอบเข้ากับอีกไฟล์งานหนึ่งได้นั่นเองค่ะ เมื่อทำการแก้ไขเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนสถานะจาก In Work เป็น Release เพื่อรอทำการโปรโมทงานต่อไปนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราจะขอสรุปในหัวข้อของทางด้าน Technical Section นะคะ โดยการเชื่อมต่อ SOLIDWORKS บน 3DEXPERIENCE Platform นะคะ จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ ซึ่งทำให้การทำงานร่วมกันภายในองค์กรมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งการตรวจสอบงานแบบเรียลไทม์ การแชร์ข้อมูลให้ผู้ที่อยู่ในระบบ การแก้ไขไฟล์งานต่างๆของ SOLIDWORKS ได้บนหน้าต่างของตัว 3DEXPERIENCE Platform โดยที่เราไม่ต้องสลับหน้าต่างไปมา ทำให้นักออกแบบและผู้ใช้งานที่เกี่ยวข้อง สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยประสบการณ์มากกว่า 30 ปีของบริษัท New System Service และมีทีมงานคุณภาพที่พร้อมสำหรับให้บริการในรูปแบบต่างๆ เช่นฮอตไลน์ ออนไลน์ และออนไซต์เป็นต้น ค่ะสำหรับในหัวข้อ Collaborative Designer for SolidWorks ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ